ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเขมรข้างในกลวงโบจนน่าตกใจ พอสนามบินเตโชหมื่นล้านที่สร้างมาแล้วแทบไม่มีคนเดิน ซอแววเจ๊งยับเยิน เปิดมา สาม เดือนตัวเลขนักท่องเที่ยวดิ่งลงเหวเกินครึ่ง โอ้โห และต้องบอกว่าสนามบินจะเจ๊งไม่พอก็เลยต้องไปขอกู้เงินก้อนโตจาก ไอ เอ็ม เอฟ ทั้งที่ปากท้องประชาชนยังหิวโหย แต่นั้นเอาเงินไปลงกับอาวุธซะงั้น แล้วแบบนี้จะไปรอดไหมครับเนี่ย ใครเขาจะให้กู้กัน
อือหือ เรียกได้ว่าโคม่าเลยค่ะ
ขอเริ่มที่สนามบินเตโชหรือ เค ที ไอ ก่อนเลย ที่ฮุนเซนเนี่ยภูมิใจนักหนา ลงทุนไปเป็นพันล้านดอลลาร์หรือ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท แล้วก็เปิดไปวันที่ เก้า กันยายนปี สองห้าหกแปด ล่าสุดตัวเลขผู้โดยสารมันฟ้องว่าเจ๊งเห็นๆเลยครับ ซึ่งเฟสแรกเขาสร้างมาเพื่อรองรับคนได้ถึง สิบสาม ล้านคนต่อปี ตกวันหนึ่งต้องมีคนเดินเกือบ สามหมื่นหกพัน คน แต่ตอนนี้มีคนใช้บริการเฉลี่ยแค่วันละ หมื่นสามพันห้าร้อย คนเท่านั้นเอง โอ้หายนะชัดๆครับ ลงทุนไปตั้งเยอะ แต่ลูกค้ามาไม่ถึงครึ่ง
อ่าแบบนี้รายได้จะพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็เนี่ยแหละครับปัญหาใหญ่เลย สนามบินสร้างเสร็จแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นักท่องเที่ยวไม่มา แล้วจะเอารายได้จากไหนไปผ่อนหนี้ เพราะไอ้เงินที่เอามาสร้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเงินกู้ แล้วเงินลงทุนที่ต้องมีดอกเบี้ยทั้งนั้นครับ ตอนนี้เที่ยวบินมีแค่วันละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยว ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับสนามบินระดับนี้ และพอไม่มีคนบิน ค่าธรรมเนียมสนามบินเอ่ย ค่าเช่าที่ร้านค้าเอ่ย มันก็เก็บไม่ได้ตามเป้า
อ่าไม่รู้คนเขมรต้องใช้หนี้กันไปอีกกี่รุ่นเลยนะคะเนี่ย
บอกเลยว่ายาวครับ หนี้ก้อนนี้ไม่ได้จบแค่รุ่นพ่อรุ่นแม่แน่ๆ เพราะรายได้เข้าประเทศมันไม่สัมพันธ์กับรายจ่ายที่ก่อไว้เลย แล้วสายการบินต่างๆ เขาก็ไม่ย้ายมาลงที่ใหม่ครับ ตอนนี้สนามบินเก่าที่พนมเปญก็ปิดรับเครื่องพาณิชย์ไปแล้ว เพื่อบีบให้มาใช้ที่ใหม่ แต่ปัญหามันอยู่ที่ความต้องการบินมันไม่มี สายการบินระดับโลกหลายเจ้าเขาก็ยังลังเลหรือลดเที่ยวบินลง เพราะบินมาแล้วขาดทุน ใครจะอยากบินล่ะครับ กลายเป็นว่าสนามบินใหม่ที่หรูหราก็เลยเหลือแต่สายการบินท้องถิ่นไม่กี่เจ้า กับสายการบินจีนบางสายที่จำใจต้องบินเท่านั้นครับ
ค่ะ
และสนามบิน เค ที ไอ เนี่ยมันอยู่ห่างจากเมืองออกมาตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลแล้ว แล้วรถไฟเชื่อมสนามบินหรือ Electrain Link ที่เขาโม้ไว้มันก็ไม่มีสักขบวนเลยครับ คนจะไปสนามบินต้องขับรถไปบนถนนเส้นเดียวคือถนนสมเด็จเตโชฮุนเซน หรือถนน หกสิบ เมตร ซึ่งรถติดนรกแตก ใครจะอยากบินลงสนามบินที่พอลงเครื่องปุ๊บ ต้องมาติดแงกบนถนนอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะเข้าเมืองได้ ค่าแท็กซี่ก็แพง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เข้าไปแล้ว มันไม่มีความสะดวกเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ
ฮุนเซนเนี่ยเอาแต่ฝันว่าเดี๋ยวคนจะมาปีละ ห้าสิบ ล้านคน ทั้งที่ความจริงตอนนี้แค่ ห้า ล้านยังไม่ไหวเลย เศรษฐกิจเขมรปี สองห้าหกแปด จี ดี พี ก็โตแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ดันสร้างโปรเจกต์ระดับโลกที่ต้องใช้เงินมหาศาล เห็นได้ชัดเลยครับว่าที่สร้างสนามบินนี้ขึ้นมาเพราะต้องการโชว์มากกว่า ต้องการจะโชว์ว่ามีสนามบินใหญ่ระดับ สี่ เอฟ รับเครื่องบินยักษ์ เอ สามแปดศูนย์ ได้นะ เอาไว้คุยข่มไทยข่มเวียดนาม ทั้งที่เครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ แทบไม่มีบินมาลงหรอกครับ
อ่าสุดท้ายสนามบินก็จะร้างแบบซีหานุวิลหรือเปล่าคะเนี่ย
แนวโน้มก็เหมือนจะแบบนั้นแหละครับซีหานุวิลเนี่ยมีแต่ตึกร้างเป็นร้อยๆทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์สถานความล้มเหลว สนามบินเตโชก็น่าจะเดินตามรอยนั้นแหละครับ ภาระก็ตกที่ประชาชนครับ ต้องมาแบกรับหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่สนามบินนี้มันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อประชาชนเลยสักนิดครับ เพื่อเพื่อประชาชนจริง เขาก็คงต้องเอาเงินไปทำถนนทำระบบชลประทานหรือสร้างโรงพยาบาลดีกว่า แต่นี่ไปสร้างสนามบินที่กลุ่มทุนก่อสร้างของพวกพ้องตัวเองได้รับสัมปทาน บริษัท ซี เอ ไอ ซี ที่ทำก็เครือ โอ ซี ไอ ซี ซึ่งสนิทกับรัฐบาลทั้งนั้นครับ
อ่า
แล้วแทนที่จะไปอัปเกรดสนามบินเดิมที่โปเชนตง ซึ่งมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ และถ้าจะขยายก็ใช้งบน้อยกว่าสร้างใหม่ตั้งเยอะ แต่เขาเลือกที่จะทิ้งของเดิม แล้วไปสร้างใหม่บนที่ดินที่ต้องเวนคืนด้วย ก็มีปัญหากับชาวบ้านอีก และเหตุผลก็คงเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่ดินรอบสนามบินใหม่นั่นแหละครับ คนที่ไปซื้อก็พวกกลุ่มอำนาจทั้งนั้น พอสนามบินไปลงที่ดินตรงนั้นก็ราคาพุ่ง รวยกันเละเทะ ส่วนหนี้จากการก่อสร้างก็ให้รัฐแบกไป หนี้มันเลยพุ่งกว่าการแค่อัปเกรดสนามบินเดิมหลายเท่าตัวเลย
อืม
แล้วไอ้ที่รัฐบาลเขมรคาดการผู้โดยสาร สามสิบ ล้านเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ตัวเลขนี้มันระดับสนามบินดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิเฟสแรกๆเลยนะครับ และกัมพูชาก็มีประชากรทั้งประเทศแค่ สิบเจ็ด ล้านคนเท่านั้น จะเอาจากไหนมาเติมล่ะครับ แถมไตรมาสสองปีสองห้าหกแปด คนก็ลดลงไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ เป้าหมายเขามันคือการหลอกตัวเองแล้วก็หลอกประชาชนชัดเจนเลยครับ
อ่าถ้าสายการบินไม่ย้ายตามเนี่ยสนามบินเตโชนี่กลายเป็นโกดังเครื่องบินร้างเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตอนนี้มันก็ใกล้แล้ว อาคารผู้โดยสารใหญ่โต แอร์เย็นฉ่ำ แต่คนเดินไม่มี พื้นที่เช่าก็ว่างเพียบ ถ้าสายการบินต่างชาติไม่กลับมาเพิ่ม flight ซึ่งดูทรงแล้วยาก เพราะเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดี จีนก็ไม่มา มันก็จะกลายเป็นอนุสาวรีย์คอนกรีตที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์เขมรเลยครับ และที่เขมรต้องรีบสร้างขนาดนั้น ก็เพราะต้องการผลงานครับ รัฐบาลของฮุนมาเน็ตต้องการโชว์ power ว่ายุคเขามีความเจริญ มีโปรเจกต์ยักษ์ ไม่ได้สนเรื่องตลาดโลกและเศรษฐกิจผลก็เลยออกมาพังพินาศอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วพี่ใหญ่ที่คอยหนุนหลังเขมรอย่างจีนล่ะคะ
จีนเขาก็เป็นนักธุรกิจครับ เขาเห็นตัวเลขเศรษฐกิจเขมร เห็นยอดหนี้ที่พุ่งกระฉูด และเห็นว่าโปรเจกต์พวกนี้มันไม่คุ้มทุน เขาก็เริ่มถอยสิฮะ ลดการปล่อยกู้ ลดการลงทุนโดยตรง เงิน เอฟ ดี ไอ จากจีนที่เคยไหลมาเทมาก็เริ่มฝืดแล้ว เพราะเขาเห็นความเสี่ยงที่ว่าเขมรจะเจ๊งจนไม่มีปัญญาใช้หนี้คืน ตอนนี้เขมรเนี่ยก็เจอวิกฤตรอบทิศทางเลยครับ
อ่า อย่างเวียดนามเนี่ย ถ้าเขาสร้างถนนฟูกัวปิดทางเข้าออกขึ้นมา สนามบินเตโชนี่จะกระทบขนาดไหนคะ
เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเดือดครับ เวียดนามเขากำลังพัฒนาเกาะฟูกวกอย่างหนัก ทั้งสร้างสนามบิน สร้างถนน แล้วก็ถมทะเลหรือสร้างถนนเลียบชายแดน ซึ่งอาจจะกระทบเส้นทางน้ำหรือเส้นทางโลจิสติกที่เขมรหวังพึ่ง การที่เวียดนามบล็อกทางหรือพัฒนาแข่งแบบนี้ มันก็ดึงนักท่องเที่ยวไปหมดครับ คนไปเที่ยวฟูกวกบินตรงลงเวียดนาม สะดวกกว่า สวยกว่า ทีนี้ก็ไม่มีใครบินมาลงสนามบินเตโชเลยสิครับ
อ่า
การที่จะสร้างศูนย์กลางการบินเนี่ยมันต้องมีความพร้อมครับ ทั้งระบบขนส่ง เชื่อมต่อเมืองสะดวก มีสายการบินเยอะ มี demand สูง แต่พนมเปญตอนนี้ รถเมล์ยังไม่ครอบคลุม รถไฟฟ้าก็ไม่มี รถติด สภาพแบบนี้ยังไม่ไหวหรอกครับ ที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อสร้างภาพล้วนๆ ให้ดูเหมือนว่าตัวเองเจริญเท่ากับไทยหรือเวียดนาม ทั้งที่รากฐานยังไม่แน่นเลย แล้วมันก็จะกลายเป็นมรดกบาป ที่ฮุนเซนทิ้งไว้ให้ฮุนมาเน็ตสานต่อ มันคืออนุสาวรีย์แห่งอีโก้ของตระกูลฮุนเลยครับ ซึ่งมันสร้างจากเงินที่ควรจะเป็นอาหาร เป็นการศึกษาของประชาชน
อือหื
ก็ลงทุนเกินตัวจนหนี้กู้ของเขมรเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีเลยค่ะ
ใช่ครับ เหมือนกู้มาละลายแม่น้ำแล้วยังไม่พอด้วยครับ ในปี สองห้าหกเก้า เขาก็วางแผนจะกู้เพิ่มเพดานไปถึง สองจุดสองห้า พันล้าน เอส ดี อาร์ หรือแสนกว่าล้านบาท ถ้าเศรษฐกิจดีจริง รวยจริง จะกู้เพิ่มทำไมทุกปี นี่แหละครับ อาการของคนใกล้ล้มละลาย ขนาดนักลงทุนต่างชาติที่เคยมาสร้างคอนโด สร้างตึก ยังทิ้งงานหนีกลับประเทศเลย แล้วสายการบินที่มีต้นทุนสูงลิ่ว ก็ไม่มีใครเขาเอาด้วยแล้วครับ ความเชื่อมั่นมันหมดไปแล้ว ยิ่งเห็นข่าวแบงค์ล้ม ข่าวสแกมเมอร์อีก ก็ไม่มีใครอยากมาเสี่ยงแล้วครับ
แล้วถ้าอีกสิบปีสนามบินยังเงียบเหงาแบบนี้อยู่ เขาจะปิดสนามบินเลยไหมคะ
ผมว่าถ้าอย่างวังเวงแบบนี้คงต้องปิดบางส่วน หรือลดสเกลลงเหลือแค่ใช้อาคารเล็กๆ เปิดแอร์แค่โซนเดียวเพื่อประหยัดไฟ ไม่งั้นก็ค่าบำรุงรักษาก็หนัก จะทุบทิ้งก็เสียหน้า จะเดินหน้าไปกู้มาเปิดต่อก็ไม่ไหวครับ แล้วใครที่ไหนจะให้เขมรที่หนี้ท่วมหัวขนาดนี้กู้ได้ตลอด อย่างล่าสุดที่จะไปขอกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ตอนนี้เขมรส่อกินแห้วแล้วครับ
อ่า
คือเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเขมรเนี่ยหายไปกว่า สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท เงินเก็บก้อนโตหายไปขนาดนี้ เพราะต้องเอามาพยุงค่าเงินเรียวที่มันกำลังจะเน่า ก็เลยต้องแบกหน้าไปกู้หนี้ก้อนใหม่ในปี สองห้าหกเก้า อีก ทั้งแสนล้านบาท หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ บอกเลยว่าเขมรเนี่ยถังแตกของจริงแล้วครับ
แล้วเรื่องที่ว่ากู้ไปซื้ออาวุธไม่ใช่พัฒนาประเทศนี่มันยังไงกันคะ
นี่แหละครับประเด็นเลย ปกติเงินกู้ ไอ เอ็ม เอฟ หรือพวกธนาคารโลกเขาให้กู้ไปสร้างถนน สร้างโรงเรียน พัฒนาประเทศ แต่เขมรดันมีข่าวงบประมาณกลาโหมปี สองห้าหกแปด สูงถึงเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาท เอาไปซื้ออาวุธ ปรับปรุงกองทัพ เตรียมเกณฑ์ทหาร ถ้า ไอ เอ็ม เอฟ รู้ว่าเขมรแบมือขอเงินกู้ แต่เอาเงินภาษีไปซื้อปืนซื้อถัง เขาคงไม่มีทางให้หรอกครับ ประชาชนยังอดอยาก แต่รัฐบาลดันเอาเงินไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
จริงเลยค่ะ
มันคือการสะสมอำนาจบนความลำบากของประชาชนทั้งนั้นครับ งบประมาณปี สองห้าหกแปด เนี่ยเขาตัดงบกระทรวงสาธารณสุขลงไปเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือ สี่พัน กว่าล้านบาท ตัดงบหมอ ตัดงบยา แต่ไปเพิ่มงบทหาร ประชาชนเจ็บป่วยไม่มีเงินรักษา เขาก็ไม่ได้สนใจ แต่กองทัพต้องมีปืนใหม่ คือเขาทำเพื่อค้ำชุนอำนาจตระกูลฮุนให้อยู่ยาวๆเท่านั้นครับ ไม่ได้ทำเพื่อปากท้องประชาชน
ทั้งที่มีกูรูออกมาเตือนแล้วนะคะว่าหนี้จะพัง
ใช่ครับ แต่รัฐบาลเขมรก็ทำเป็นหูทวนลม นักวิชาการธนาคารโลกหรือแม้แต่ ไอ เอ็ม เอฟ เคยเตือนแล้ว วันนี้ภาคเอกชนมันสูงเกินไปหนี้ครัวเรือนเขมรเนี่ยสูงติดอันดับโลกนั่นครับ ชาวบ้านกู้เงินมาทำนา แต่เจ๊งต้องขายที่ดินใช้หนี้ แต่รัฐบาลทำเป็นมองไม่เห็น เพราะมัวสร้างภาพ สร้างโปรเจกต์ยักษ์ๆเพื่อโฆษณาชวนเชื่อ พอวันนี้หนี้เน่ามันระเบิดออกมา ก็ไปแบมือขอเงินกู้ใหม่อีก
ธนาคาร Prince Bank นี่ยังถอนเงินไม่ได้เลยนะคะ แบบนี้เขมรเนี่ยจะพร้อมกู้เพิ่มอีกจริงๆหรอคะ
โอ้ เรื่อง Prince Bank นี่คือระเบิดลูกใหญ่เลยครับ เมื่อเดือนตุลาคมสหรัฐกับอังกฤษเขาสั่งคว่ำบาตร Prince Group แล้วเจ้าของที่เป็นคนจีนชื่อเฉินจื้อ เพราะพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ค้ามนุษย์และฟอกเงินพอข่าวออกปุ๊บ คนเขมรก็แห่ไปถอนเงิน จนธนาคารไม่มีเงินสดให้ถอน ต้องจำกัดวงเงิน หรือบางสาขาปิดหนีเลยครับ สภาพธนาคารยักษ์ใหญ่ยังร่อแร่ขนาดนี้ ระบบการเงินในประเทศพังพินาศขนาดนี้ ยังจะกล้าไปกู้เงินต่างชาติเพิ่มอีก สามพัน ล้านดอลลาร์ ก็ไม่น่าจะมีใครให้กู้แล้วครับ การเงินในประเทศยังไม่คลี่คลาย แล้วยังกล้าไปกู้เพิ่มอีก
ค่ะ
เขมรเนี่ยจนตรอกเลยครับหนี้เก่าก็ต้องจ่าย ดอกเบี้ยก็เดินทุกวัน แต่รายได้ไม่มี คือกู้ก้อนใหม่มาจ่ายดอกเบี้ยก้อนเก่า เพื่อยื้อชีวิตไปวันๆ แล้ว ไอ เอ็ม เอฟ ก็ยังเคยเตือนให้เพิ่มความโปร่งใสด้วยครับ แต่คอร์รัปชันก็ยังเกลื่อน แบบนี้คงอนุมัติให้ผ่านได้ยาก ไอ เอ็ม เอฟ เขามีกฎเหล็กเรื่องธรรมาภิบาล ความโปร่งใส แต่เขมรนี่ขึ้นชื่อเรื่องคอร์รัปชันอันดับต้นๆของโลก เงินกู้ไปร้อยถึงมือประชาชนจริงอาจจะเหลือแค่สิบ อีก เก้าสิบ เข้ากระเป๋านายพล นายทุน รัฐมนตรีหมด ยิ่งตอนเนี้ยมีเรื่องฟอกเงินของ Prince Bank เข้ามาอีก ไอ เอ็ม เอฟ เขาคงต้องคิดหนักมาก หรืออาจจะยื่นเงื่อนไขโหดๆชนิดที่ว่าต้องยอมให้ตรวจทุกซอกทุกมุม ซึ่งรัฐบาลเขมรก็คงไม่ยอมหรอกครับ เพราะว่ากลัวความลับเน่าๆจะเปิดเผย
อ่าแล้วจะยื่นกู้เงินก้อนใหญ่แต่กลับไม่มีแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจชัดเจนด้วยนะคะ
ใช่ที่สุดครับ จะไปขอกู้เงินแสนล้าน แต่ถามว่าจะเอาไปทำอะไรให้งอกเงยก็ตอบไม่ได้ มีแต่จะเอาไปสร้างคลองฟูนันบ้างหลัก เอาไปซื้ออาวุธบ้างหลัก ไม่มีแผนเลยว่าจะแก้ปัญหาหนี้ชาวบ้านยังไง จะดึงนักท่องเที่ยวให้เป็นรูปธรรมยังไง มีแต่แผนสายฝัน ไอ เอ็ม เอฟ เขาเป็นนักการเงินระดับโลก เขาดูออกครับว่าอันไหนแผนจริง อันไหนเพ้อเจ้อ ขืนไปยื่นแบบนี้มีแต่จะโดนไล่ตะเพิดกลับมาครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจชาวบ้านรากหญ้ากำลังแย่ ข้าวของแพง แต่รัฐบาลเลือกจะเอาเงินไปลงกับสนามบินรถไฟฟ้าความเร็วสูงและอาวุธสงคราม สิ่งเหล่านี้มันทำให้เงินทอนเยอะเลยเลยครับ สร้างถนนสร้างโรงเรียนมันกินยาก แต่ซื้ออาวุธมันตรวจสอบยาก นี่คือตรรกะของผู้นำที่ไม่ได้มาจากเสียงประชาชนจริงๆครับ
อือหือเป็นไปได้ไหมคะว่าเงินกู้รอบนี้จะทำให้เขมรเดินตามรอยศรีลังกา
บอกเลยว่าใกล้เคียงเลยครับศรีลังกาล่มจมเพราะสร้างท่าเรือ สร้างสนามบินที่ไม่มีคนใช้ แล้วกู้เงินจีนมาสร้างจนใช้หนี้ไม่ไหวเขมรตอนนี้ทำเหมือนกันเป๊ะ สนามบินเตโชก็ร้าง คลองฟูนั้นก็จะกู้มาขุดอีกหนี้สาธารณะพุ่งขณะที่รายได้หดหาย ทุนสำรองก็ร่อยหรอ ถ้ายังกู้ก้อนนี้มาอีก แล้วบริหารแบบเดิมๆ ผมบอกได้เลยครับว่าเตรียมตัวเห็นภาพคนเขมรออกมาประท้วง ขับไล่รัฐบาลเพราะไม่มีข้าวกิน แบบเดียวกับที่เกิดในศรีลังกาแน่นอนครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ